สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับคุณครูกนกวรรณถาวรพรหรือว่าครูฝนกันนะคะ อ้าวนักเรียนหยิบ หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ นักเรียนดูเลย หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือชุดกิจกรรม ตัวเด็ก ชุดกิจกรรมตัวเด็ก ทีนี้นักเรียนเปิดตามครูฝนเลยนะคะ เปิดเลย เปิดนะคะ ก็จะได้ นี่คือหน้าที่ 7 หน้าที่ 7 นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ หน้าที่ 7 ก็จะอยู่ขวามือของนักเรียนด้านล่างนะคะ มีเลข 7 อยู่ เจอแล้ว ทีนี้นักเรียนมาดูเลย ด้านบน ด้านบนนะคะ ด้านบน เขียนวันที่เด็กๆหยิบดินสอ ดินสอ หยิบดินสอเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็เขียนวันที่เลย เลข 3 สอเสือ จุด คอควาย จุด เลข 6 แล้วก็เลข 4 คือวันที่ 3 สิงหาคม พศ 2564 นั่นเองค่ะ ค่ะ เราดูแลรักษาอวัยวะภายในได้อย่างไร ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะคำสั่ง เขียนตัวอักษรให้เป็นคำที่สมบูรณ์และลากเส้นตามรอยประ ทีนี้เด็กๆมาดูนี้เลยค่ะ ภาพแรกเลยนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า brain brain B R A I N brain แปลว่าสมอง ต่อไปภาพที่สอง heart H E A R T heart แปลว่าหัวใจ ต่อไปภาพที่สาม lung L U N G lung แปลว่า ปอด ต่อไปภาพที่สี่นะคะ ภาพสุดท้ายคือ stomach S T O M A C H stomach แปลว่ากระเพาะอาหารค่ะทีนี้นักเรียนก็ได้รู้คำศัพท์ทั้ง 4 ภาพแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนดูด้านล่างเลย จะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ ด้านล่างจะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ดูกรอบสี่เหลี่ยมที่ 1 เลยค่ะ เขาบอกว่าคำสั่งคือให้เขียนตัวอักษรให้เป็นคำที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ นักเรียนดูเลยช่องแรก มีตัวอะไรมานะคะ เขาเขียนตัวอะไรมาให้เรา คือตัว B เอาทีนี้ให้นักเรียนเติมตัวอักษรให้สมบูรณ์นะคะนักเรียนก็เอาคำด้านบนมาใส่เลยมีตัว B แล้วเราก็เขียนตัว R ตัว A ตัว I ตัว N brain แปลว่าสมองด้านล่างก็จะมีคำแปลอยู่ให้ใช่ไหมคะ อ้าวเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ้าวนักเรียนก็เขียนตัวอักษรเป็นคำที่สมบูรณ์เสร็จแล้วทีนี้นักเรียนก็ดูด้านหลังเลยจะมีรอยเส้นประอยู่ใช่ไหมคะคำสั่งคือให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประนักเรียนก็ลากเลย ลากเลยนี่ครูฝนลากให้หนึ่งรอบแล้วทีนี้ครูฝนก็จะลากย้ำให้นักเรียนดูอีกรอบนึงนักเรียนก็ลากมาหาภาพ คือภาพอะไรคะภาพเด็กกำลังนอนหลับอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไป ก็จะเป็นช่องต่อไปเลยช่องที่2ก็จะมีตัว H นักเรียนก็เอาภาพด้านบนนักเรียนก็เอาภาพด้านบนลงไปใส่เลยนะคะเขียนให้เป็นคำที่สมบูรณ์แล้วอย่าลืมลากเส้นตามรอยเส้นประด้วยนะคะครูฝนก็จะให้นักเรียน ที่เหลือ อีก3คำ1 2 3ที่เหลืออีก3คำครูฝนก็จะให้นักเรียนเติมเองเลยนะคะเพราะครูฝนได้อธิบายคำแรกให้นักเรียนแล้วนักเรียนดูคำศัพท์จากตรงนี้เลย ดูคำศัพท์ได้เลยนะคะมันมีคำศัพท์ด้านบนอยู่ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเติมตัวอักษรให้สมบูรณ์แล้วอย่าลืม ลากเส้นด้วยนะคะอย่าลืมลากเส้นไปหาภาพด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนหน้าที่7เสร็จแล้วต่อไป ครูฝนไม่ได้มีหน้าเดียวนะคะมีอีกหนึ่งหน้า คือหน้าที่8นั่นเองนักเรียนดูเลย หน้าที่8นี่อยู่ด้านล่างซ้ายมือ อยู่ด้านล่างเลยหน้าที่8นะคะ หน้าที่8เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นแล้วนะคะต่อไป มาดูเลย เหมือนเดิมค่ะเขียนวันที่3 2.ค.64วันที่เหมือนเดิมเลยทีนี้เกี่ยวกับอาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายมีอะไรบ้าง เรามาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด ฟังนะคะคำสั่งลากเส้นโยงภาพอาหารที่มีประโยชน์ไปหาภาพเด็กให้สัมพันธ์กันภาพเด็กก็คือภาพนี้เลย เด็กๆเห็นไหมคะภาพนี้เลยคือภาพเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายแบบขึ้นกล้ามแข็งแรงมากนะคะเอาทีนี้นักเรียนดูเลยภาพแรกชี้ตามครูฝนเลยค่ะภาพแรกนะคะคือภาพผลไม้ ภาพที่สอง นม ภาพที่สามน้ำอัดลมต่อไปเรามาดูด้านล่างด้านล่างอีก3ภาพนะคะ ภาพที่4คือ ผัก ภาพที่5คือข้าว ภาพที่6คืออมยิ้มแล้วครูฝนก็ได้ทำตัวอย่างไว้ให้เด็กๆดูก็คือภาพไหนนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ก็คือนมนั่นเองที่ครูฝนได้ทำตัวอย่างครูฝนขีดให้ดูอีกรอบนึง เด็กๆจับดินสอและขีดตามครูฝนเลยตามตัวอย่างนะคะ นมเราโยงจาก จุดสีน้ำเงินโยงมาหาเด็กผู้ชายนะคะแล้วที่เหลือ อีก5ภาพเด็กๆคิดเลยนะคะว่าภาพไหนที่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วเด็กๆก็โยงจากตัวสีจากวงกลมสีน้ำเงินไปหาเด็กผู้ชายนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเด็กๆลงมือทำกันได้เลยนะคะ สำหรับชุดกิจกรรมตัวเด็กครูฝนก็ได้สอน เสร็จแล้วนะคะคือหน้าที่7และก็หน้าที่8เด็กๆอย่าลืมทำกันด้วยนะคะ